ตอนนี้ตลาดกาแฟถือว่าบูมและบูมมานานมากแล้วด้วยนะคะ ธุรกิจกาแฟเปิดใหม่หน้าตาแปลกๆขึ้นมามากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตลาดกาแฟมันใหญ่มีมูลค่านับหมื่นล้านแบบนี้การทำธุรกิจกาแฟจึงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป ไปติดตามกันเลยค่ะ
ปัจจุบันผู้บริโภคนิยมดื่มกาแฟกันมากขึ้น ผนวกกับตลาดรวมร้านกาแฟในไทยมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และมองว่าแบรนด์ไทยยังมีโอกาสชิงส่วนแบ่งการตลาดกับแบรนด์ต่างประเทศอยู่ไม่น้อย เพราะจุดขายของร้านกาแฟแบรนด์ไทยมีเอกลักษณ์ชัดเจน เน้นกาแฟรสชาติเข้มข้น ถูกปากคนไทยที่มีความชอบในกลิ่น รสที่หลากหลายต่างกัน ตามแต่ชนิดกาแฟนั้นๆ
สำหรับร้านกาแฟเนี่ย ปีนี้ก็มีร้านกาแฟเกิดขึ้นใหม่ หลากหลายนะคะ คือ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยสไตล์ของร้านกาแฟก็จะอิงร้านกาแฟต้นแบบคือสไตล์เอสเปรสโซ่ที่มาจากอิตาลีแล้วก็ไปโด่งดังที่อเมริกา แล้วเป็นสไตล์เอสเปรสโซ่ที่มีเมนู traditional espresso แบบลาเต้คาปูชิโน่อเมริกาโน่นะคะสิบกว่าปีก็จะเป็นแนวนี้มาตลอด แล้วก็คนไทยก็จะชินกับเมนูเหล่านี้ แต่ปีนี้ก็จะมีร้านกาแฟใหม่ๆ เกิดขึ้นมาที่เป็นเขาเรียกว่า slow bar คือเป็นบาร์ที่ พิถีพิถันในการชงมากมากกว่าที่เน้นที่เครื่องกาแฟ ก็จะเน้นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆจะมี cold brew cold drip มี drip ที่ค่อยๆใช้สายน้ำ หย่อนลงใน กาแฟที่บดแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆบรรจงชงออกมาทีละแก้ว ส่วนวิธีการชงในแต่ละแบบก็มีหลากหลายมาก ร้านสไตล์ slow bar คือร้านกาแฟที่ต้องนั่งคอยสักครู่ถึงจะได้กาแฟถ้วยโปรดเนี่ยก็จะมีมากขึ้นค่ะ สายพันธุ์หลักของกาแฟเนี่ยจริงๆก็มีที่เราคุ้นเคยชื่อก็คืออาราบิก้ากับโรบัสต้าซึ่ง character เขาแตกต่างกันชัดเจนว่าอาราบิก้านี่ก็จะ นุ่มหอมละมุน ในขณะที่โรบัสต้านี่ก็จะมีความเข้มข้น มีแต่ว่าอาจจะไม่ละมุนละม่อมไม่กลมกล่อมเท่าโรบัสต้าร้านส่วนใหญ่ก็จะใช้อาราบิก้าหรือโรบัสต้าแต่เพียงน้อยนิดมาผสมเพื่ออยากจะได้ความเข้มข้น เข้ามารวมอยู่ในความกลมกล่อมของอาราบิก้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองพันธุ์นี้ละค่ะที่ร้านกาแฟใช้กันจริงๆมันแยกกันโดยโดย character ของสายพันธุ์อยู่แล้วอะค่ะว่าสายพันธุ์นี้รสชาติมันจะออกมาอย่างนี้เพียงแต่สายพันธุ์นี้ถ้าปลูกในพื้นที่นี้ก็อาจจะดีกว่าอีกพื้นที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่นแหล่งปลูกที่สำคัญของโลกเอธิโอเปียเคนยาโคลัมเบียที่ปลูกอาอาราบิก้าได้ดีก็จะต้องเป็นประเภทที่มีภูมิอากาศที่เย็นแล้วก็มีแสงแดดพอสมควรนะคะอยู่ในพื้นที่สูงประเทศพวกนี้ก็จะปลูกอาราบิก้าได้ดีกว่าประเทศอื่นๆที่ปลูกกาแฟ บราซิลที่เราคุ้นเคยกันหรือว่ากาแฟจากบลูเมาน์เทนที่มีชื่อเสียงนะคะเพราะเขาอยู่ในพื้นที่สูงและอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกคลุมโดนแดดไม่จัดมากซะทีเดียวนะคะก็อันนี้เนี่ยทำให้ แหล่งที่มาเนี่ยมันมีผลต่อรสชาติและอาราบิก้าถึงแม้จะเป็นอาราบิก้าเหมือนกันก็แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ค่ะในประเทศไทยถ้าเป็นอาราบิก้าสายพันธุ์ที่เราพูดว่ามันกลมกล่อมละมุนละม่อมเนี่ยปลูกที่ภาคเหนือนะคะหรือ ที่ที่มีภูเขาสูงนะคะก็อากาศมันก็จะเย็นเนาะมันก็จะเหมาะกับอาราบิก้าค่ะ ส่วนสายพันธุ์โรบัสต้าซึ่งเป็นสายพันธุ์เข้มข้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะปลูกทางภาคใต้ค่ะแล้วก็ทางเหนือเนี่ย มันก็ถูกดัดแปลงสายพันธุ์มันก็มีทั้งสายพันธุ์ที่เรานำเข้ามาจากที่เมืองนอกเลยหรือว่ามาผสมโดยกรมวิชาการทางเกษตร ก็ หลากหลายค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ถูกดัดแปลงมาให้เหมาะสมกับภูมิอากาศที่เชียงใหม่หรือทางจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปัจจุบันร้านกาแฟแบรนด์ต่างๆ เล็งเห็นถึงโอกาสการรุกเข้ามาชิงส่วนแบ่งการตลาด โดยเฉพาะแบรนด์ดังจากต่างประเทศ ที่อาจจะได้เปรียบแบรนด์ไทย เพราะเป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้บริโภคค่อนข้างมาก ร้านกาแฟจะยังเติบโตร้อนแรงไปได้อีก สามถึงห้า ปี เนื่องจากคนไทยบริโภคกาแฟเฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัมต่อคนต่อปีเท่านั้น ต่ำกว่าประเทศลาว ซึ่งบริโภคเกือบ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อปี และประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นญี่ปุ่น อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัมต่อคนต่อปี สำหรับประเทศไทย ส่วนตลาดส่งออกกาแฟก็ยังทำได้น่าพอใจ สำหรับผู้ผลิตกาแฟสำเร็จรูป ก็มีโอกาสเข้าไปทำตลาดในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา กัมพูชา และลาว ที่มีการขยายตัวของตลาดกาแฟสำเร็จรูป สูงขึ้นกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา
จริงๆบริโภคในของเกรดดีๆก็ส่งไปหลากหลายนะคะ อย่างญี่ปุ่นนี่ก็เป็นที่ที่บริโภคกาแฟ เยอะนะคะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวอย่างเวียดนามที่เขาปลูกกาแฟด้วยเหมือนเราเนี่ยมันก็ไหลเข้ามาในไทยด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มีทั้ง ส่งออกแล้วก็มีทั้งนำเข้าแล้วก็ปริมาณคนบริโภคกาแฟในไทย มันก็มากขึ้นมากขึ้นค่ะค่ะก็มีร้านดีๆเกิดขึ้นเยอะค่ะร้านกาแฟบูติกหรือร้านกาแฟอินดี้สมัยใหม่เนี่ยเขาก็รวมกันนำเข้ามา อ่าแล้วก็มาคั่วใน แบบฉบับที่เป็นกาแฟเทรนด์ใหม่คือไม่ว่าจะคั่วเพื่อทำ cold brew กาแฟเย็นที่เป็นแบบสกัดเย็นคาเฟอีนน้อยหรือไม่ว่าจะเป็น drip ที่ค่อยๆบรรจงชงทีละแก้วเนี่ย เทรนด์นี้มันยังไปได้อีกแล้วเทรนด์นี้เนี่ยมันเน้นที่คุณภาพของเมล็ดกาแฟที่ที่ที่เอามาใช้ชงเพราะฉะนั้น มาจากเอธิโอเปียถึงชงแบบเดียวกันก็รสชาติหนึ่งมาจากเคนยามาจากโคลัมเบียหรือมาจาก อินโดนีเซียทางแถบบ้านเราก็จะอีกรสชาติหนึ่งหรือมาจากไทยก็จะอีกรสชาติหนึ่ง คิดว่า เทรนด์มันเน้นที่คุณภาพของเมล็ดกาแฟค่ะคือกาแฟมันเป็นเมล็ดที่อยู่ในผลผลไม้ผลผลเชอร์รี่ที่ไม่ใช่เชอร์รี่ที่รับทานทั่วไปอะนะคะแต่เราก็เรียกมันว่าผลเชอร์รี่อันนี้ถ้าโดนแดดจัดเนี่ย จาก ผลจากผลที่เขียวแล้วแดงแล้ว กว่าเขียวมันจะแดงเนี่ยถ้าโดนแดดจัดมันเร็วแต่ถ้าโดนแดดที่เหมาะสมมีกิ่งไม้คอยพยุงไม่ให้แดดจัดเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองเป็นส้มเป็นแดงไอ้เมล็ดกาแฟที่อยู่ในผลเนี้ยมันก็จะค่อยๆถูกพัฒนาสะสมน้ำตาลเอนไซม์ต่างๆทำให้มันกลมกล่อมค่ะก็ก็ต้องมีภูมิอากาศแบบที่ว่านี้ค่ะ
การเติบโตของตลาดเมล็ดกาแฟกว่า สามหมื่น ล้าน และตลาดร้านกาแฟที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาท คงไม่ใช่ธุรกิจที่เป็น Blue Ocean อีกต่อไป กาแฟของคุณต้องมีกลยุทธ์ในการขาย เพื่อที่จะสร้างความโดดเด่นให้แตกต่างจากร้านกาแฟแบรนด์อื่น ไม่ว่าจะเป็นรสชาติของกาแฟ หรือการบริการที่ต้องมีจุดเด่น ตั้งแต่หน้าร้าน รวมทั้งมีกลยุทธ์ที่จะสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านได้ลิ้มลอง อาทิการใช้คำพูดเชิญชวน หรือการจัดโปรโมชั่นลดราคา เพื่อให้ลูกค้าได้ลองผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางร้านอยู่เสมอ
หัวใจของร้านกาแฟในไทยนะคะก็คิดว่าอยู่ที่การบริการเนี่ยแหละค่ะคือ ลูกค้ามาเนี่ยต้องมาแล้วมาอีกคือต้องเป็นลูกค้าประจำร้านที่อยู่ได้เนี่ยเราต้องมีลูกค้าประจำคือคือเราจะหวังขาจรพี่กอบว่ามันไม่ยั่งยืนแต่มาแล้วต้องมาอีกกาแฟเป็นเครื่องดื่มที่คนรับทานถ้าคนรับทานคือรับทานทุกวัน ถ้าเราได้ถ้าเราบริการดีเขากลับมาเนี่ยแล้วก็ตั้งใจชงฝึกฝนให้รสชาติมันสม่ำเสมอพี่กอบว่าตรงนี้คือหัวใจค่ะรสชาติที่สม่ำเสมอแล้วก็หน้าตาที่ยิ้มแย้มแล้วก็ใจที่อยากจะบริการค่ะ
นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่านอกจากฝีมือทำเลที่ตั้งการรักษาคุณภาพและงานบริการรวมถึงคุณภาพเมล็ดกาแฟนั้นสำคัญมากๆปัจจุบันนี้ผู้บริโภคฉลาดล้ำมากนะคะสูตรกลิ่นก็รู้แล้วว่ามาจากไหนดังนั้นต้องรักษาคุณภาพให้ดีและโปรโมทให้ไกลๆค่ะ